ครับมื้อนี้ผมมาวัด อรุณนิเวศวิหารครับ ต่างชาติเยอะเลย คนต่างชาติ ที่จะต่างชาติครับพี่น้องเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศเดี๋ยวเบิ่งนะครับ อันนี้สวยครับงามครับ ต่างชาติหลาย ยอดพระปราง แดด สวยเลย ความสวยงามของเจดีย์ครับ พี่น้อง คนต่างชาติมาประเทศเขานี่หลายอุบาทเลยครับผมอย่าว่าเด่นนะครับเขา หาใส่ชุดไทยถ่ายรูป เดี๋ยวผมไปเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ย้อนแสง ขึ้นใช่ไหม อ่าขึ้นไปครับพี่น้อง เขาขึ้นแค่สองแค่สองชั้น ร้อนร้อนร้อนพี่น้อง เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูอีกชั้น กำลังยางไปครับ ถ่ายลงไปให้ดู สวยงามมากครับน้อง เยอะมาก ใช่
Je pense que ça va être une autre histoire.
เนี่ยครับ เมืองไทยน่าอยู่ ที่ท่องเที่ยวเยอะมาก นักท่องเที่ยวหลายครับ
这边就是那种晒到的。
ครับพี่น้องไหว้พระเสร็จแล้วเขาจะ หาอย่างกิน ทอด ดู ผู้คน เยอะมาก ครับ เยอะจริงๆรถก็มาพอรถพี่น้องเลย อ่า เราจะไปหาอะไรกินครับ ต่างชาติก็หลาย คนก็หลาย ครับผมผม ต่าง คนต่างชาติมาบ้านเขาหลายว่ะ หลายหลายครับผม นี่แหละครับ เศรษฐกิจบ้านเขาจะ ได้ดีขึ้น เศรษฐกิจบ้านเราจะดีขึ้น คนต่างชาติมาเที่ยวบ้านเรา เศรษฐกิจก็จะ เงินก็จะเข้าประเทศเราเยอะครับ บ้านเรา บ้านเมืองที่สวยงาม ครับ ฝากไปด้วย เที่ยวเมืองไทยไม่สู้เที่ยวที่อื่น นะครับสวัสดีครับ